เนาะ
โอ้ร้อนครับผม
มื้อนี้กัน เพิ่นบ่มาจูดเอานี่บ่ได้เลยเนาะ เพราะว่า โอปออันบ่หันนี่สูตรเพิ่นหลุดเพิ่นได้บ่อยากปล่อย
หลุดครับผมหลุดก็มี FC ขอมาบอกว่าปอปล่อยต่อมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับวันนี้พิเศษหน่อยคือจะมีเลขผีนามา
โอ
ฝากนะครับผม้ปะทะกันเลย
ไปเอาเลขผีนา
เราเลขผีนามาแล้วนะครับ
ก็เลยได้มาปล่อย
ใช่
ฝันบ่โอปอได้มา
คือคุณพ่อไม่ออก ไม่ออกนะครับ ให้ผมพูดแทนเนาะสำหรับเลขผีนานะครับ ผมต้องขออนุญาตนะครับ เพราะว่าคุณพ่อ ไม่ออกนะครับ คือว่าให้ทางแอดมินเนี่ยพูดแทนเนาะ
เพิ่นถือหลายล้านได้อ้วน
ใช่มันถูก โอ้พาเขาถูกทีละ
ทีละล้าน
ล้าน2 ล้าน4 ล้าน อันนี้ท่านเล่ามาท่านเล่าให้ผมฟังเนาะ
ถือสามตัว
ใช่ สามตัว
ก็แล้วแต่
งวด
FC เนาะเฮาก็บ่เคยเห็นเพิ่นถือดอกแต่ว่าเพิ่นเว้าสู่ฟังแต่ว่าเพิ่นบ่ออกกล้อง
ใช่ ใช่
เขาบ่ให้ออก
เขาไม่ให้ออก
เขาถือคนละ2-3 ล้านลูกศิษย์บ่ให้ออก
ใช่ คือเขาเห็นหน้าแกปุ๊บอะคือเขาไม่ขายเลขตัวนี้ให้แกเลยนะแกก็เลยบอกว่างั้นโอปอไปปล่อยให้พ่อหน่อย อ่ะวันนี้ก็ขออนุญาตปล่อยรวมกับสูตรผมเลยเนาะสำหรับ FC ที่ยังติดตามสูตรเนาะงวดที่แล้วหลุดครับผมหลุดเลยหลุดหมดสถิติเลยนะครับผม
ค่ะ คือเป็นจังซั่นเนาะครั้งแรกบ่หลุดเนี่ย
เออ ครั้งแรก
1 ปีหลุดครั้งหนึ่งแล้ว
ปีนี้เพิ่งหลุดนะครับ ปีนี้เพิ่งหลุดนะครับ
แต่ว่าก็เฮ็ดให้อยู่แต่ว่าสิเป็นชุดคัด
ชุดคัดมาเลยครับผมชุดเต็มมันก็จะหลายตัว
ค่ะแล้วก็จะมีเลขผีนา
นะเดี๋ยวมันจะ ครับ แล้วก็เลขฝัน
แล้วก็เลขฝัน
ครับ
เอาเลขฝันก่อนเอา ฝันว่าจังได
เลขฝันบางท่านอาจจะว่าฝันเห็นเครื่องบินได้ขึ้นเครื่องบิน อาจจะเป็นลางอะไรสักอย่างเนาะ
แต่ว่างวดที่แล้วโอปอฝันถือเด้
ใช่
33 บางคนซื้อ32
ครับ ครับ
เขาบ่มัก33ผถือก็สิฟังความฝัน
ไม่ออก32เนาะ
เอาไม่ได้กลับให้ไงไม่สนใจนะวันนั้นน่ะ
ใช่ ก็คือว่าฝันเห็นเครื่องบิน แต่ว่า ไม่ได้ขึ้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินก็คือวิ่งวิ่งไปเพื่อจะขึ้นแต่มันขึ้นไม่ทันเนาะ เออ มันเขียนอยู่ตรงเครื่องบินน่ะ
ค่ะ
ตรงหางเครื่องบินน่ะ ตัวใหญ่เลยนะ แดงจึ้งครึ่งเลยนะ <coughs> A380
เอาคือว่าจังสันเนาะ
เอออุ้ยตัวแดงเลยนะตัวแดงใหญ่เลยนะ
380
แดง แดงแล้วก็ขอบมันอะจะสีคล้ายๆสีฟ้าฟ้า ไม่ใช่แดงล้วนนะ A380 มันนะอ๋อไม่ใช่
อันนี้คือฝัน
A บัส380เหรอ <laughs> อันนี้ฝันนะฮะฝัน ก็เลย เออ ฝันแปลกๆเว้ยแต่ว่าบางคนก็มา คอมเมนต์บอกว่าความฝันเป็นอย่างง้นอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่ว่าไม่ได้ขึ้นนะครับ ผมก็มาแก้ความฝันอยู่บางท่านอาจจะว่าดีบางท่านก็ว่าไม่ดีอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ว่ามันเป็นเลขก็เลยบอกให้ฟัง
มันเป็นเลขก็เลยมาแบ่งปันนะครับ A380
หางเดียวคนรุ่น
ยังจำได้ยังจำได้ เม็ดเดียวเลย
บัดนี้เลขผีหน้าถือผู้ละ2-3 ล้านที่เขาหวงกันคักๆนี่ได้ตัวใด
094ครับ
094
ครับ
หางเดียวคนล้น
เม็ดเดียวเลย 094
เพิ่นไปจังไดผีบอกเพิ่นบ่หรือเพิ่นฝัน
เพื่อนไป มันจะมีต้นไม้อ่ะอยู่ต้นหนึ่งอ่ะอยู่กลางนาท่านนะ
ผีอยู่หันบ่
ผีอยู่นาแล้วครับ จะมาบอก จะมาเข้าฝัน จะมาบอกอย่างนี้นะ เออ มาบอกสามตัวเลยนะเม็ดเดียวเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเลขล่างมีอยู่21ได้เบิกทรัพย์
ที่เขาถือเป็นล้านสองล้านนี่หมายถึงว่าถือสามตัว
ใช่ตรงนี้แหละครับ ถูกสามตัว
โอ้โอ้ล่าง 21
ล่าง ล่าง21 นะครับ
เอาให้มันเบิดบัดนี้
ผีหน้านะครับ
อันนี้ผีหน้าเด้อ
ผีหน้าผีหน้า
โอปอมาเว้าสู่ฟังเพราะว่า
ครับ
เขาบ่ออกซ่อง
ลูกศิษย์ไม่ให้ออก <laughs> ลูกศิษย์ท่านไม่ให้ออกก็คือว่า
เขาซื้อบ่ได้
ไม่ให้ออกเลยเอาไปพูดแทนซะอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวโอปอสิเว้าสู่ฟังดอก
ครับ ก็เอาเดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมพูดแทนก็ได้แล้วไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ
คือก็คุณพ่อก็ ท่านก็เล่าให้ฟังเนาะ
เราก็มาเล่าต่อ
ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริงยังไง
อันนี้ไม่ผิดนะ เพราะว่าเรามาเล่าให้ฟัง
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเรามาเล่าให้ฟังก็คือไม่ผิดนะ
ครับ คือเรามาเล่าให้ฟัง
แมน เพราะว่าคุณพ่อน่ะ เขาไม่ออกแต่ว่าเราเป็นคนมาเล่า
ใช่ ครับ
อันนี้คือไม่ผิดเรามีสิทธิ์ที่จะเล่าให้ฟังเพราะเราไม่ได้เอ่ยชื่อว่าใคร
ใช่ครับ ไม่ได้ไม่เอ่ยว่าใคร
แต่เอาแต่ว่าเลขผีนา
เลขผีนา
ค่ะ คืองวดนี้จังใดก็ต้องได้บอก FC
ครับ
โค้งสุดท้ายคือเพิ่นเน้นมาสามตัวบนสองตัวล่าง
อยากบอก ครับ
บาดนี้เลขสูตรโอปอมันเขากับผีหน้าเพิ่นบ่ล่ะ
มีหรือเปล่าผมยังไม่ได้ดูเลยนี่
มาเบิ่งดู
เออ มีไหมเบิกทรัพย์
เอามีอยู่
มีไหม
<coughs> มีคู่หนึ่งเจ้าคือบ่กลับหัว
ฮะ
มันถือกอยู่หัน64นะเจ้าคือบ่กลับ94เอากลับเนี่ยเลขสูตรนะมันมาหกบ่
มันมาหกเนี่ยเบิกทรัพย์ มันไม่มีเก้าเนี่ยของผมนะ
ก็กันไว้ที่
โอ้
เออมันชอบออกตัวไม่มานี่แหละ ตัวกันนี่แหละ
อืม
มันตัวเดียวกันเนาะเจ
จ้า
อันนี้กัน เจนุ่งบ่มาเพิ่นก็บ่ได้บอกเด้นี่ว่าสิบ่ปล่อยให้แล้วเนาะผีหน้าเนาะ
ครับ
มาขอเอาน้ำเสีย
มาขอเอาเพิ่นเห็นในซองเพิ่นได้ฟ้าวมาขอ
<laughs> ถึงว่าเจ๊นงรีบมาเลยนะครับ
จ้ามาขอ รีบมาบ่ได้นัดเลยได้อหนีมา
ใช่ไหม
แม่น
เลย
ตอนแรกนะผมใจออก
เพราะว่าคลิปนั้นลบไปแล้ว
ผมใจออกแล้วมันหลุดไงมันสถิตินะ
อืม
เลขวิ่งอ่ะ มันไม่เคยหลุดไง
จ้า
มันหลุดเมื่อกี้หลุดเลยนะครับ หลุดขาดไปเลย <laughs> หลุดก็คือหลุดนะครับ
มันเป็นเลขคำนวณเนาะ
อืม
จ้า
มันก็สิมีสิทธิ์หลุด
ใช่
งวดนี้มาขอเลยเพื่อมันมาเนาะ
อืม อืม
อืม
ทิ้งทวนถ้าเกิดมันออกแล้วจะว่าถูกทีหลัง
ใช่แต่ไม่เป็นไรสำหรับคนที่ตามนะครับ วันนี้มีพิเศษหน่อยคือสูตรของโอปอนะครับปะทะเลยนะฮะผีนานะครับ
แม่น ผีนา วงกลมแน่ตัวใดปะทะ
วงกลม มีปากกาแดงไหมขอปากกาแดงหน่อยครับ
ปากกาแดงแล้วแน่เจ้ ตัวที่ปะทะผีนา
ปะทะผีนา 094กับ21นะครับสำหรับเลขผีนานะครับ
แล้วโอปอได้ตัวไหน
ของผมอ่ะ
64บ่
โอ้ปากกา
โอ้ห้างไง
บ่อันวงกลม64เห็นที่
เน้นเหรอผมเน้นเหรอ
เออแต่มันตรงกันกับผีนาน่ะ64นะ
เก้า
64ในสูตรนะบ่
เก้าสี่
เออสูตรเจ้าน่ะ
94
94
64
64ที่มันตรงกันนะ
ที่มันตรงกัน
ของเขา94ของเรา 64
ใช่ ใช่
เอายกมาเบิ่งเลยจ้ะ
เอา
ร่วมกันเลยเห็นบ่
รวมนะครับผม สูตรผมจะมีแค่สองตัว แล้วก็มีแค่ความฝันแค่นั้นนะครับ
สูตรจะมี 31 41 43 53 83 42 64 94
ครับ
ส่วนเลขผีหน้าเม็ดเดียว094ล่าง21
ครับ
เลขฝันอีกก็เม็ดเดียวของเลขฝันอีกเป็นของแอดโอปอ
ฝันว่าเห็น ตัวเลขอยู่บนเครื่องบิน A380
ก็เลยได้ 380
ตัวแดงเลยนะ ครับ
ก็เลยอัน064นี่เป็นเลขผีหน้ากลับหัว
ใช่ครับ
เลขวิ่งตัวไหนนะ
เลขวิ่งมีหนึ่งมีสามมีสี่ครับ
ซูมก่อนโทรศัพท์เริ่มเต้นแล้วมันหอน
ครับ
ขนาดค่ำมืดเลยที่นี่ เมื่อนี้เจนุ่งมาบังเอิญเนาะ
จ้า
ครับ
มาจับจูดเอา
บังเอิญ
แอดโอปอได้หนี้บ่ท่านในมือนี่เดี๋ยวจับนิ่งๆนะขอถ่ายรูปหน่อยนะ
หนีไม่ทันเลยวันนี้
ลอยมาเนาะเลยหนีบ่ทัน
<laughs> ลอยมา
หนีไม่ทันเลยนะ
ดีนะที่ทำไว้แล้วอ่ะ
งั้นไม่ได้นะนี่
ใช่
เอาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ
สูตรแม่นเนาะผู้ใดสิบ่อยากได้เนาะ
มัน
โอ้ยมันก็หลุดไปเมื่อกี้นะ
มีฝันโอปอแล้วก็ผีนาแล้
มันเพิ่งรู้
<laughs> ครับ
วก็สูตรโอปอข้างบนรวมมิตร จบในคลิปเดียวนะคะขอบคุณโอปอ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เห็นบ่ทั้งนั้นสัตว์บ่
เป็นแนวทางนะครับเป็น
ชัดอยู่ค่ะ
เอียงมาทั้งพี่ก็ได้นี่เออ
แนวทางนะฮะ
ไล่แล้วตัวนี้ เอาเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่กันบ่เห็นหลังไม่เด้อโทรมาถามไม่ก็ได
ครับผมเป็น
้
ค่ะแคปไว้จดไว้
แนวทางเนาะ
พอแล้วจ้ะ
เนาะค่ะ
ผีหน้า
คิดว่าสิถือคือดอกตี้งวดนี้เนาะ บ่แน่เลยเนาะโอปอเนาะ
ครับ
เอาเลขเพิ่นมาฝากคือ094ถ้าแม่นอีกเดี๋ยวจะไปสืบมาให้อีก
มีหางเดียวเองได้ผีนาเนี่ย
เอามีหางเดียว
เออ
แคนๆได้บ่จ้ะ
แข่นเลยหางเดียว
แขน
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลย
ค่ะถ้า
อืม
อืม
แม่นงวดหน้าโอปอจะขอมาเอง
ครับ
ไปขอเองเนาะค่ะเนาะ
ใช่
ค่ะขอบคุณแอดโอปอค่
คร
ขอบัคุณค่
ะ
บผมครับ
ะ